สวัสดีครับ มื้อนี้ ออกมานาครับ ฝนก็ทำท่าสิตก บ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ต้นทุเรียนครับ ผมปลูกไว้ เป็นเดือนแล้วครับ แต่ว่าบ่แตกยอด แต่ว่าก็ไป หาข้อมูลอยู่ใน YouTube นี่ครับ มีท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ให้ตัดใบ ออกครับ แล้วทุเรียนสิแตกง่ายครับ ตัดใบ นี่ครับผมก็เฮ็ดนำตัดใบออก เหลือไว้ให้หนึ่งหนึ่งในสามครับนี่ กำลังแตก อันนี้ได้สองอาทิตย์ครับผมจากที่ผมตัดมา มันแตก ฝนริน ไปเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าแตกได้ดีครับนี่ นี่ก็มียอด แตกออกมา นี่ นี่ กำลังแตก ถือว่าแตกทุกขอแล้วครับ นี่มันนี้ยังแตก ผมปลูกไว้สองต้นครับ อันนี้หญ้าก็ กบบัง บ่หลายมือว่าบ่ทันหลายมือหรอก ที่ตัดออกจากตรงนี้ก็เลยเอามากบโค่นเขา ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ปลูกไว้ทางพุ่น นี่ครับต้นหนึ่งปลูกไว้ อันนี้ผมก็หาหญ้า หญ้ายังสึก นั่นมือว่านนี่ ผมมากบอีก อันนี้ก็แตกคือกันครับนี่ ยอดนี้ หักจากการขนส่งครับแต่คุณ ก็เลย ตัดออก กำลังแตกคือกันครับ ตัดมือเดียวกันแล้วครับนี่ นี่ ก็แตกทุกคอทุกตาคือกันนะครับ ข้างล่างนี่ก็ยังมีแตกอีกอยู่ นี่ ตัวนี้ก็แตกปิ้มๆออกมานี่ ถือว่าได้ผลครับ สูตรนี้ บ่ทันใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ แต่ที่ปลูกมานี่ ก็เลยว่ารอให้แตกยอดแตกใบกันยังค่อยสิหา มูลสัตว์มาใส่ ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นครับนี่ ได้ผลดีครับ ของผู้ใดบ่แตกทดลองเลยครับ แตกสุดตายเลยครับนี่ แต่ตัวนี้ก็ยังมีออกมาครับนี่นี่นี่ แต่ว่าตัวนี้ก็ปิ่มปิ่ม นี่ ปิ่มออกหมดครับ คลิปนี้แค่นี้กันนะครับ ขอบคุณครับ